สวัสดีค่ะ ชื่อธัญนินนิติชัยพัฒน์นะคะ อยู่ระยองค่ะ คือเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ป่วยเป็น เอ่อเนื้องอกในแกนสมองค่ะ หมอที่ระยองไม่รับแล้ว นี่ก็เลยส่งตัวมาที่ศรีราช ก็เลย ศรีราชก็กลัวไม่ทันก็เลยได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรี ธนบุรีหมอก็เห็นอาการหนักก็เลย รีบผ่าตัดให้ เพราะว่าเนื้องอกมันมันมันเยอะแล้วอะค่ะ อาการหนักแล้ว แล้ววันนี้เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ผ่าตัด ก็ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ จะจะดูรูปนะคะ ว่าก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัด เออ มันจะเป็นยังไงดูดูนะคะ
คือรูปตอนก่อนผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
สวยงามนะคะ ยังสวยงามนะสาวสวยนะคะพอหลังจากได้ผ่าตัดแล้วนะคะ
ค่ะ พอ
เป็นอะไรบ้างคะ
หลังหลังหลังจากผ่าตัดแล้วก็หน้าเนี่ยก็จะจะเบี้ยวไปซีกหนึ่งดังภาพนี้เลยค่ะ จะบวมไปซีกหนึ่งปากก็จะจูแล้วเอ่อตานี่ก็จะตก ตกตลอดคือไม่มีแรงอะค่ะ แล้วก็ตาบนก็ปิดไม่ได้ เพราะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงไปซีกหนึ่งเลยอะค่ะ เออแล้วหูก็ดับไปอะค่ะ แล้วก็ไปทำการรักษาที่โรงพยาบาล หลังจากที่ว่าตอนช่วงที่ผ่าเป็นโควิด ช่วงนั้นโควิดระบาดหนัก หลังจากนั้นก็ เออ ไปรักษากับหมอคือฝังเข็มแล้วก็กระตุ้นไฟฟ้า แต่หมอเขาก็บอกว่ามันได้แค่นี้ เพราะว่าผ่ามาจากข้างใน ผ่าจากมาจากข้างใน มันก็เลยทำให้ให้ได้แค่นี้ แต่ระหว่างที่ว่าผ่านั้นน่ะ เหมือนกับ เอ่อจิตมันออกไปจากร่างแล้วนะคะ หนึ่งวันหนึ่งคืน คุณหมอบอกว่า เริ่มได้ออกจากห้องผ่าตัดอ่ะเอ่อฟื้นทิ้งแล้ว พูดได้ครั้งแล้วหลังจากนั้นหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ไม่พูดเลย แต่ว่าทางทางด้านจิตก็คือว่าเดินไปทางเดินเดินไปเส้นทางแล้วมีคนโทรมีคนเรียกตลอด แต่ก็ไม่ขานก็เดินไปเดินไปแล้วก็ มันเป็นทางที่สบายมากเลยแต่ว่า
คนที่เรียกเป็นคน ตายแล้ว
คนที่ตายแล้วทั้งนั้นเลยที่เรียกนะแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้สนใจ เอ๊ะมาเรียกทำไมก็เดินสบายดี แล้วก็พอเดิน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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นึกขึ้นได้ เอ๊ะนี่เราตายแล้วหรือไงเนี่ย เอ้ยยังตายไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีภาระหนี้สินอยู่ ถ้าทรัพย์สินไม่มีปัญหาแบ่งกันได้ แต่ถ้าหนี้สินคนข้างหลังจะต้องเดือดร้อน แล้วก็เลยพอรู้สึกตัวแค่นี้ก็กลับมาเข้าเข้าตัวเองเหมือนเดิม ก็เลยหลังจากนั้นก็เป็นปาฏิหาริย์นะกลับมาก็ขายที่ขายทางได้ เพราะว่าบอกว่าต้องใช้หนี้ให้หมดก่อน ก็เนี่ยได้ได้เคลียร์ปัญหาหนี้สิน แต่ว่าร่างกายนะคะ คือหมอเขาไม่รับแล้วอะค่ะเพราะเขาบอกว่าไม่ได้ไงแล้วทำให้มันมีปมด้อยอะนะเพราะว่าเวลาพูดก็ปากเบี้ยวตาก็ปิดไม่ได้นี่บังเอิญ เอ่อน้องที่เขาเคยไป หาแม่แล้วเคยไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็แนะนำเขาบอกว่า ไปไหมพี่ไปหาดรเอกัน ก็เลยมาค่ะ ไป มาไปก็ให้ให้ดรเอก็ทำพอไปก็ถามว่าทำไงแล้ว ก็เลยก็เลยบอกว่าเนี่ยมันหน้ามันเสียศูนย์ไปหมดเลยหูก็ดับด้วยนะคะลืมเมื่อกี้ลืมบอกว่าคือซีกหนึ่งค่ะหมดเลยซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งหมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็ ดรเอก็ทำให้นี่แม่ทิพย์ท่านก็ดูอยู่ด้วยท่านก็เลยบอกว่า ชวนนอนต่อไหมพรุ่งนี้คืนนี้แม่จะ ช่วย ส่งบุญกันพอแค่บอกว่าส่งบุญตัดสินใจนอนต่อเลยแล้วแม่ก็มาทำการรักษาต่อให้ดีมากๆเลยอะค่ะก็ไปการกินการขอขมากรรมขออโหสิกรรมแล้วก็ สแกนกรรมอะค่ะ
แสดงธรรม
สแกนกรรมด้วย
แสดงธรรม
แสดงธรรมให้ให้ให้เจ้ากรรมนายเวรฟังด้วย ซึ่งคิดว่าเขาก็คงพอใจนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือทำไปเรื่อยๆไม่รู้แต่ว่าสวดมนต์ตลอดนะคะแต่ว่านี่แม่พาไปทางเส้นลัดนะคะ ก็เลยก็เลยเนี่ยดีขึ้นมาก็อยากกราบขอบคุณคุณหมอที่ทำการรักษาอาจารย์หมอที่ศรีราช แต่ว่านั่นนะคะแต่ว่ามันเป็นกรรมนะคะก็เลยเนี่ยแม่ก็เมตตามารักษาต่อให้แล้วก็สอนวิธีการที่จะไป ไปทำต่อที่บ้านเพราะว่าได้สัญญากับทางทางเจ้ากรรมนายเวรไว้แล้วว่า เออเราจะทำเบิกบุญทำให้เขาตลอดนะคะทำสวดมนต์ตามที่แม่แม่ให้ไปนั่นแหละค่ะ
ฝึกพลังลมปราณ
ค่ะฝึกความลมปราณแล้วก็เนี่ยค่ะรู้สึกเบาขึ้น ทุกคนที่เห็นใกล้ๆเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เขาก็บอกว่าตาก็จะกลับมาเบิ่งได้สองข้างซึ่งตั้งเมื่อวานนี้ก็ใส่แว่นทั้งวันไม่กล้าถอดแล้วปากก็เหมือนถ้าอยู่ปกตินี้ก็เหมือนกับคนยังไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าถ้าพูดก็ยังออกเบี้ยวๆนิดๆเนี่ย แล้วก็จมูกอะไรมันก็เนี่ยปากก็อ้าได้แบบแต่ก่อนนี่มันจะจูอยู่ข้างเดี๋ยวนี้มันก็มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปเป็นแบบต่อที่บ้านนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่านตั้งแต่อาจารย์ อาจารย์ที่พาแล้วก็ดรเอแล้วคุณแม่ คุณแม่ทิพย์อ่าเนี่ยที่เมตตานะคะเนี่ยที่ว่าให้ดูเนี่ยเป็นบุญกุศลเนี่ยที่แม่เมตตาทำให้ไม่นั้นเราก็ เออไม่ได้ส่งบุญอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรอื่นซึ่งเข้ามาต่อเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็ถ้าว่า แม่ก็เอ่อต่อสายฉีดน้ำอย่างแรงพอมาปุ๊บเราก็ฉีดฉีดไปซึ่งถ้ากระโดดสวดมนต์ธรรมดามันก็เป็นเหมือนก๊อกน้ำที่ไหลช้าๆช้าๆแต่คราวนี้ก็ได้เส้นทางลัดอะค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณแม่มากค่ะ